สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มา พบกับผมอีกแล้วนะอีสานใต้ นัมเบอร์วัน Channel นะครับผม วันนี้มาออกหมายตอนเช้านะท่านผู้ชมโอ้โหหมายค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับวันนี้ ปลาขึ้นเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้โอ้โห พรานดำไม่มาด้วยนะท่านผู้ชมนี่ก็มาฉายเดี่ยวนะท่านผู้ชม ก็ จะสั่นๆหน่อยนะท่านผู้ชมเหมือนเดิมครับผมฉายเดี่ยว อู้แต่ปลาเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย เหมือนปลานกน้ำอ่ะท่านผู้ชม ลอยเต็มอยู่ แหเราก็ยังไม่แห้งเลยนะท่านผู้ชม เมื่อวานมา วันนี้มาซ้ำอีก แหใหม่แหใหม่ มาไปลุ้นกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ อีสานใต้ นัมเบอร์วัน Channel กับพรานดำสายลุยด้วยนะครับโอ้ปลาขึ้นเยอะมากเนี่ยท่านผู้ชมวันนี้ ก็โอเคครับไปยังไงแล้วเดี๋ยวไปลุ้นแหกันว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่าวันนี้ครับท่านผู้ชม ไป โอเคนะฮะไปลุยแหแรกกันครับท่านผู้ชม ปลาเยอะมากนะเนี่ย โอ้เสียดายจังเลยพรานดำไม่มา ลืมบอกนะครับผม ไม่มาหรือว่าไม่สั่งก็ไม่รู้นะพรานดำผม มีสองอย่างอะไอ้ที่ไม่มานี่คือไม่ ไม่สั่ง <laughs> ขึ้นหนักไปหน่อย ไป ลุ้นแห่แรกกันเลยดีกว่า ขึ้นเยอะ ตรงไหนดี ตรงนี้นะท่านผู้ชม คีมขึ้นนะ ลุยครับ โอ้โห ยังหาเหลี่ยมยังไม่เจอนะเพราะแหใหม่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็ มาลุ้นครับว่า มีตัวมีแต้มหรือเปล่า ไซส์ก็จะคัดไซส์หน่อยนะแหใหม่ท่านผู้ชม เฮ้ยมีตัวอยู่ท่านผู้ชม โอ้มีดึงมีดึงครับ มีดึงนะท่านผู้ชมมีดึงมีดึง โอ้โห ใจเย็นๆนะครับผม ไม่น่าจะรอดนะถ้าเข้าเผานะท่านผู้ชมบอกเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหฝั่งนู้น โอ้โห ใจเย็นก่อนอ่านั่นไง มาแล้วฮะท่านผู้ชม อือหือ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาใจเย็นนะผม ให้เข้าเผาก่อนนะ ค่อยๆรวบนะท่านผู้ชม แต่แหใหม่เนาะเราแช่ได้นะผม เป็นแหเก่าแล้วแช่ไม่ได้เลยนะ เก่าต้องขึ้นอย่างเดียว มาแล้วครับ มาลุ้นครับ โอ้โหไม่รอดนะท่านผู้ชม เต็มคาราเบลนะครับผมเต็มเครื่องนะ โอ้โหเต็มเครื่องครับผมท่านผู้ชม โอ้โหนี่ครับผม ปะทูโอ้โหเต็มเครื่องนะท่านผู้ชมวันนี้ สุดยอดไปเลยครับผม ว้าวแน่นอนครับผมแห่นี้ แห่เดียวกลับบ้านได้เลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะท่านผู้ชมนี่โอ้โหคางดำไส้สวยๆนะวันนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับผม ไปสุดยอดครับ ไปท่านผู้ชมก็ เมื่อกี้ก็แห่ แห่แรกก็ พูดหลายๆเต็มอยู่นะท่านผู้ชม แห่แรกก็กลับบ้านได้อะ มีแต่ตัวแบบโอ้โหไซส์สวยวันนี้ น้ำดีด้วยนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ได้โทรไป หาพันดำมานะ ไม่รู้จะมาเปล่า แต่น่าจะมาแหละผมว่า นะครับก็ไม่เป็นไรถ้าเขามาทีหลังเราก็ ต่อกันเลย ก็โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ไม่รีรอ ปลาค่อนข้างที่จะเยอะนะท่านผู้ชม ขออภัยในมุมกล้องด้วยนะครับผมอาจจะสายสายนิดนึง นี่อุ้ยขึ้นเลยเต็มเลยเมื่อกี้ ตรงนี้แหละ เอาโอ้ยเละ ตรงนี้อีก อ่ะไม่เป็นไร โอ้ย คนเดียวนะผม ลำบากนิดนึงท่านผู้ชม แต่ว่าได้ลุ้นนะครับผม คนเดียวได้ลุ้นตลอดนะท่านผู้ชม ลืมขันน็อตด้วย กล้องไม่หลุด โอเคครับไปเดี๋ยวเรา มาดึงดูกัน ถ้าโดนตัวนี้ดึงละ ตึ๊บตึ๊บอะ มีไหมไอ้เนี่ย เห็นนี่เงียบท่านผู้ชม เอ๊ะเหมือนจะมี เห็นนี้ไม่แน่โดนนะท่านผู้ชม แต่ไม่แน่ ไม่โดนครับ ตีนแหเปิด ไปลุ้นแหต่อไปท่านผู้ชม โอเคครับไป ตามลุ้นกันต่อท่านผู้ชมอุ๊ยขึ้นแล้ว ช่างเดี๋ยว กลางแหเดี๋ยวขึ้นแหก่อนนะ โดนผมแน่ โดน โดนติดกล้องแน่เอาละติดแล้วไปท่านผู้ชม ย่องย่องก่อนนะท่านผู้ชม ไป อุ้ยสวยงามท่านผู้ชมโอ้โหฝั่งนี้เพียบอะ ที่สะพาน เดี๋ยวผมไปเอาช้างก่อน คนเดียวก็จะต้องเดินไปเดินมาแบบนี้แหละท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรครับ นี่ ไซส์สวยๆเลยนะท่านผู้ชมข้างดำ โอ้โหดูข้างหน้ามันขึ้นนู่น โอ้ช่างเย้ยเกินเหลือเกิน อึ๊บ นะ เราแช่ได้นะครับผมเพราะว่าแห่เราใหม่นะ มาลุ้นครับว่ามีตัวไหม ว่านั้นโดนแน่ ไม้นี่ทุกแห่ ยังไง เนี่ย ไม่โดนนะ มันตื่นแน่เลยท่านผู้ชม โอ้โห สิ่งที่ได้ มะพร้าว โอ้ยไป ไปครับท่านผู้ชมหูปลาขึ้นนะ เวลาไม่กลางนี่ขึ้นดีดีท่านผู้ชม แต่เวลากลางเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะ ไม่เป็นไร ถือว่าอ่อย ไปครับ เนี่ยจังหวะนี้นะ ขึ้นนี่บ้องบุ้มทีหนึ่งนี่เรียบร้อย โดนผมแท้ๆละ หว่านแหไม่แตกครับท่านผู้ชม หืม เสียดาย แต่ว่าไม่แตกก็มีเสียวนะ บางทีเราหว่านแตกก็ไม่โดน หมดแดง ไม่น่าจะโดนนะ ไม่โดน ไม่เป็นไรครับไป ไปครับท่านผู้ชม ตามกันต่อว่าเราต้องได้เลย ได้แห่แรกแห่เดียวเนี่ย แห่ต่อไป โอ้โห จับยากอยู่แฮะเผามันลึกเนาะ เข้าดีเข้าเนื้อดี ไป อุ้ยปลาทิ่มขาท่านผู้ชม วิ่งแล้ว ลุยตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชม โอ้เกาะกล้อง โอ้เกาะโทษเกาะนาฬิกาอีก โอ้โห คนเดียวก็จะแบบนี้แหละทุลักทุเลหน่อยนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไร ติดอีกแล้ว เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวอ่านะฮะ อ่านะฮะท่านผู้ชม ดึงแล้ว อืมเสร็จแล้ว ถ้าเข้าเพานี่ผมบอกเลยเรียบร้อยโอ้โหฝั่งนี้เป็นฝูงนี่ท่านผู้ชม โอ้โหฝั่งนี้เอาเรื่องครับผม มาแล้วลอยขึ้นมาแล้ว ข้าวเผานี่ผมบอกเลย ไม่มีพลาดนะท่านผู้ชม แห่เรา บอกแล้วข้าวเผานี่ไม่มีพลาดนะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ไซส์สวยๆเลย โอ้โห นะครับ คางดำก็คางดำนะครับผม ปลดง่ายครับผมหลุดแล้วเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมไปปลดปลาก่อนนะครับ สุดยอด ไปครับท่านผู้ชม ก็ เดินมาจะได้ครึ่งหนึ่งครึ่งทางนะท่านผู้ชม ก็ผลประกอบการก็ถือว่าดีนะครับผม เพิ่งจะโดนได้สองแหเนี่ยมั้ง ที่เหลือไม่โดนโอ้โห แหนี่จะเกี่ยวเอา โทรศัพท์ไปกินตลอด ไป ลุ้นกันต่อนะครับ เมื่อวานมากับพานดำนี่ไม่มีว่าวนะ แต่เราเรามาวันนี้ มาดูกันว่าเราจะว่าวหรือเอ้ย เราจะหมานนะท่านผู้ชม แต่ผมว่าเราน่าจะหมานนะ ลุยตรงนี้ก่อนนะ โอ้โหสวยงาม สวยงามครับผม นินไซโบหน่อยนะนินไซโบอ่ะ มีนะผมคลองนี้มีนินไซโบอยู่ แต่ว่าจะโดนเราหรือเปล่านี่แหละปัญหา มาเยอะ แต่ไม้เนี่ยโดนทุกแหท่านผู้ชม แหใหม่เราแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าเข้าเผาแล้วไม่มีหลุดนะท่านผู้ชม ลุ้นกันครับ ตัวไหม ถ้ามีตัวนี้ สาวมาประมาณนี้ต้องดึง มีกระตุกนะ อ้าวมีตัวครับผม ฝั่งขวานะท่านผู้ชม ค่อยๆกัน โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย หลายแต้มอยู่นะท่านผู้ชม นี่ ใช่เล่นๆอุ้ย โอ้โห โอ้โห ขาไปชนอันนี้อีกท่านผู้ชม ไป ไปที่โล่งๆดีกว่า อึ๊บ หมานอีกแล้วนะครับ เข้ามาข้างในหมานเฉยนะท่านผู้ชม นี่ โอ้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากไซส์สวยเลยนะท่านผู้ชม สองแต้มครับเห็นนี้ พอได้ทอด จะแหวว โอเคนะครับ ก็ ถึงสะพานไม้ที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเสา อีกแห่งนึงนะครับ แล้วก็จะถอย ไปฝั่งนู้นไปรอพรานดำก่อน น่าจะมาแหละผมว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวแกสวงก่อนจักน้อยบอกจังซี่ เขาจะตามมานะ บอกแล้วเมื่อวานอย่าห้าว ห้าวจัด ไปท่านผู้ชม นู่นครับผมเดี๋ยวไปเอาข้างหน้านู้นนะตรงเสาอะ ไป ขอตึงๆมือนะวะแห่สุดท้ายแล้ว นี่ตรงนั้นอะไรวะ เนี่ยแหละท่านผู้ชม ตึงๆมือ ตั้งหลักดีๆ โอ้โหสวยงามครับท่านผู้ชม โดนผมแน่วันนี้ เดี๋ยวลุ้นกัน ถ้ามีปลาเนี่ยอาจจะวิ่งขึ้นเนี่ยนะ ยาวๆครับ แช่ไว้แป๊บอุ้ยอะไรครับท่านผู้ชม ปลานี่ท่านผู้ชมอู้ เชือกเชือกดึงนะเชือกกระตุกนะท่านผู้ชมโอ้เชือกกระตุกเลยครับ เชือกกระตุกนะครับผม น่ะน่ะน่ะ น่ะท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสู้แห่นะ สู้แห่ครับโอ้โห จังหวะนี้ โอ้ดูจากฟองฟองฟองน้ำที่ขึ้นนะท่านผู้ชมเนี่ยดู โอ้ย ไซส์เป็นโลอะ จริงหรือเปล่า อู้อู้อู้ดูวิ่งครับ โอ้โหเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะท่านผู้ชม ตัวแรกขึ้นมาโชว์ก่อน หลายแต้มนะครับผมหลายแต้มนะครับผมโอ้โหดูครับ โอ้ดูฟอง เราจะไม่เราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับผม แหเราใหม่อยู่แล้ว ติดแน่นอน เราปล่อยไว้กัน ให้มันเข้าเพานะถ้าตึงมากหลุดนะตีนแหเรามันไม่รวบนะ อือหือเป็นไง กี่แต้มมาลุ้นกัน โอ้โหไม้อีกแล้ว ติดไม้อะท่านผู้ชม เอ้าหลุดอีก โอ้โห ไม่เป็นไร ยังไง ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปตั้งหลักกันที่นู่นก่อนนะครับผม โอเคครับโอ้โหหลังจากที่เรามาจาก สะพานไม้ตรงนั้นนะเมื่อกี้ปลดไม่ได้นะท่านผู้ชมตรงนู้น เราต้องมาตรงนี้แทนนะครับผม อูดึงแบบโอ้หลายแต้มอ่ะเมื่อกี้ หลุดหมดแล้วท่านผู้ชม นี่เหลือกี่ตัว อ่ะสามแต้มนะท่านผู้ชม ใส่สวยเลยสามแต้ม อู้แต่ใบไม้เยอะนะครับผม ตีนแหเรารวบไม่ทันเนาะเสียดายมากเลยนะครับผมไม่เป็นไรยังติดไม้ติดมือมาอยู่ สามแต้มสวยๆ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกฝั่งนู้นนะครับผมรอพันดำ จัดไป โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ ถอยหลังมา จุดเริ่มต้นเราแล้วนะ แต่ว่าเราใส่ตรงนี้สักหน่อยนะ นี่เราเคยได้ตัวใหญ่ อาจจะเป็นประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็ได้นะ ใจเย็นๆ ก็ จะจะลากกล้องไปด้วยตลอดเลย ป่า ตรงไหนวะ จักรยานมา เราก่อน โอเคครับท่านผู้ชม ก็เราก็ถอยมา ถึงตอนแรกแล้วเนาะ หวานตรงนี้สักหน่อยนะท่านผู้ชม ทรงมันดีนะตรงนี้เนี่ย อ่ะลุยเลยดีกว่า สวยงาม ต้องเตกเยอะครับตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ไม่ค่อย เตกเยอะไม่โดน พันดำจะมาไหม หูดูฝั่งนู้นขึ้นเนี่ย อ่ะ ผมจะเอาบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม ไม่น่าโดนนะ ไม้นะท่านผู้ชม ไม่มีสู้แห่เลยนะ ไม่โดนนะ ไม่โดนครับ ขาวสะอาด ไปดูกันต่อ โอเคนะครับท่านผู้ชม ก็ แดดเริ่มออกแล้วนะปลาก็เริ่มเข้าหลบตามป่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว ขอมาลองตรงนี้สักหน่อยนะเห็นปลามขึ้นดีดีเมื่อกี้ จะโดนมีตัวมีแต้มไหม เนี่ยตรงนี้แหละท่านผู้ชมเมื่อกี้ขึ้นแบบบึ้มอ่ะ มันลอยนะ มา ลุ้นครับตรงนี้แหละ ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะท่านผู้ชม เอาติดติดนี่อีกโอ้โห อ่ะลุยครับ โอ้โห สวยงามท่านผู้ชม ปลายังเยอะอยู่นะครับผม ถ้าพันดำมานี่น่าจะอยู่ยาวอะแต่รอเขาก่อนนะว่าเขาจะมาไหม โอเคเดี๋ยวแห่นี้เราก็จะถอยทับกลับบ้านก่อนนะท่านผู้ชม กองทัพเราเริ่มจะหิวแล้ว <laughs> เราไปเติมพลังก่อนครับวันนี้ทั้งวัน น่าจะทั้งวัน นะ ลุ้นว่าแห่นี้จะมีตัวมีแต้มไหม จะได้กลับเลยไหม ไม่น่าจะโดนนะท่านผู้ชมเงียบ ไม้ไม่เงียบ ไม่โดนหรอกท่านผู้ชม เฮ้ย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 มีฝั่งซ้าย แต่ตัวน่าจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ดินแบบนี้ นั่นนะ ได้อะไรมาอีกเนี่ย โอ้โหได้ยันเทียนน่ะท่านผู้ชม เข้าพรรษาเลยไหม โอ้โห ได้ยันเทียนนะท่านผู้ชมโอ้โหสุดยอดเลยฟอสซิล อ่ะหนึ่งแต้มฮะปิดท้ายท่านผู้ชมนี่ ใส่ดีอยู่โอเคไป ยังไงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะท่านผู้ชมโอเคครับผมไป โอเคสวัสดีครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ปลาเยอะไหม นี่ครับผม โอ้โห วันนี้ก็ผลงานค่อนข้างที่จะ ประทับใจนะครับวันนี้อือหือคางดำ ใส่สวยๆนะท่านผู้ชมวันนี้ สุดยอดครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้พรานดำสายลุยแล้วก็อีสานใต้น้ำวันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับ อี พี นี้ไปฉายเดี่ยวมานะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างที่จะ พอครับผม ปลาเยอะนะครับผมแต่จริง หวานไม่ทันนะถ้าคนเดียวคนหนึ่งหวานอะไรเงี้ยน่าจะทันนะแต่นี้คนเดียวก็ถือว่าได้มาค่อนข้างที่จะหลายแต้มอยู่นะผมพอมื้อหนึ่งครับพอได้ก้อยครับผม ก็สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมยังไงแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้าเนาะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมไว้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ